ถ้าใครดูและสะใจ ใครชอบวันนี้มีคุกมีทีมหนึ่งครับสามสาม สามสามกับทีม Mister Fight ใครอยากสู้กับทีม Mister Fight นะครับเพื่อมิตรภาพจับทีมมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
สามคน
เอาละครับเอาละฮะ
ดีๆนะ
สวัสดีครับทุกท่าน
ดีๆนะ ดีๆนะ
ผมมาเต่งจากทีม Mister Fight นะครับ วันนี้ผมมีกิจกรรมสนุกสนุกนะครับผมเรามาจัดกิจกรรมที่นี่เพื่อมิตรภาพนะครับผม วันนี้จะมีคู่สองสองคือคู่ผมกับทีมผมนะครับผมและน้องๆคู่ชกนะครับซึ่งถ้าใครดูและสะใจ ใครชอบวันนี้มีคู่มีทีมหนึ่งครับสามสาม สามสามกับทีม Mister Fight ใครอยากสู้กับทีม Mister Fight นะครับเพื่อมิตรภาพจับทีมมาเลยสามคน
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวออกไม่ได้
อ่า อันนี้มิตรภาพนะครับ
เดี๋ยวออกของแฟนไม่ได้
ใครอยากชกสากลสามต่อสามมากับเพื่อนจับบริเวณเข้ามาเลยครับผมมีให้ walk in คู่ท้ายๆนะครับสู้กับทีม Mister Fight ครับผม
ขอเสียงทีมเป็นไฟเลยครับ
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ Mr. Fight นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่คลองเตยสตรีทนะครับวันนี้เราจะลงสามสามอีกแล้วนะครับผม นี่ ใครบ้างดูดูตัวหน่อย
พี่เสงหาตีนเลยครับ
ไอ้เสงหาตีนให้ไอ้เหี้ยไอ้อ้วมนะครับ เคนหมวยนะครับเดอะทอยเดอะทอยทอย
สิบวินาทีสุดท้าย
สามสาม จริงๆจะลงเองเนี่ยโหดเกินไปเขาไม่ให้ลงนะเขาแบนเขาแบน
กระโปงไม่กล้าต่อยเอง
ชก
ให้พวกกูลงไปต่อย
โอ้ไอ้แสง มึงกับกูไหมไอ้เหี้ยพิเศษเนี่ย
จริงๆอ่ะขึ้นไปสองสองคนนี้ด้วยแล้ว
ห้า
แต่บอกกลัวเขา
สี่
ไอ้พวกกูโดนด่า
สาม
กลัวโดนด่า
สอง
โอเคครับผมเดี๋ยว
หนึ่ง หมดเวลา
มาดูสามสามกัน รอขึ้นสามสามครับคู่ต่อไป เอาครับ วันนี้ใครจะเป็นภาระนะครับผม
สู้ตั้งการครับสู้ตั้งการ โอเคเพื่อนไม่ไหวครับผม
เอาครับวันนี้ใครจะเป็นภาระนะครับเรามาดูกันนะ วันนี้ใครจะเป็นภาระมาดูกันก็ไม่อ่วมไอ้เหี้ยรอบนี้ ฮะ ไม่รู้อะ เฮ้ยครับเตรียมตัวแล้วครับผมพร้อมเปล่าไอ้หนุ่มหน้ามน
โอเคครับต่อไปเป็นการชก สามต่อสามนะครับ ขอเสียงตบมือต้อนรับทีม ทั่วพริกแฟมิลี่และทีม Mr. Fight
ไอ้เสงเสงขึ้นมาถ่ายมุมนึง โทษครับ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 
นิวนิว
เฮ้ยดีๆนะเอาเหมือนรอบก่อนนะ อ๋อ
พร้อมไหม เอาละครับเอากันแล้วฮะ โอ้ย ไม่ทุ่มนะครับไม่ทุ่มนะ
แก๊งแก๊งนี้ไม่ธรรมดานะครับ โอ้แกงใจเลย เอาอีก
คนดูครับคนดูลงจากเวทีนะครับ คนดูครับ
ขออนุญาตครับพี่
ขออนุญาต
คนคนดูขออนุญาตลงเวทีได้ไหมพี่
มุมนั้นนะครับ
พอดีพอดีเผื่อฉุกเฉินกระทันหันอะไร
เฮ้ย
ขออนุญาตลงลงจากเวทีครับพี่ ลงพี่ ขออนุญาต
โอเคครับยุติการชกนะครับทีม Mister Fight เป็นฝ่ายชนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจนักกีฬาหน่อยครับผม
เหนื่อยเหนื่อย
คู่ต่อไปครับผม
คุณใช้ยูโดได้ไงเนี่ย
นิดนึง
ฮะ
ขอเชิญ ขอเชิญคู่นี้เลยเขาบอกว่า
ครับลงครับลงครับลงครับ
เป้งเลยเขาบอกครับผม
มันเลยอ่ะ
คู่ต่อไปครับคู่ต่อไป
ต่อยสามสามไม่ค่อยระวังตัวไงผมเลยต้องกั้งกัด
บอกว่าแข็งโป๊ก
ลงไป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 
สอบผู้ใดก็รู้
ตีเหล็กอยู่พระรามสามเขาบอกเลย
ถ่ายไม่ทันเลยแม่ง
เอานำคู่หน่อยครับนำคู่หน่อย น้องนินบุญศรีและเดอะชินมาใส่รวม
เป็นไงครับเป็นไงครับ
น้องอู และเดอะเบส
เคนบอกว่าเคนเป็นแทง
น้องมาร์ค
แทงเฮียอะไร
แปดสี่กับน้องลิฟนะครับและภูอ่อนนุช
นี่ครับเป็นไงครับสามสามรอบนี้ มันนะครับผม
น้องบวงและออฟหลักบน
จบไวไปหน่อย กำลังมาเลยจบไวไปนิดนึงกำลังมา
โอ้โห คุยอีกแล้วไอ้สัตว์